รู้แล้ววางนะครับ รู้แล้วว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา รู้แล้ววางนะครับ มันก็ไม่ติดข้อง นะครับ ไม่ยึดถือ รู้แล้ววางนะครับ ไม่ว่าอะไรที่รู้ได้ นะครับ รู้ได้ก็วาง รู้แล้ววาง เพราะว่าเหมือนโลกธาตุเนี่ย รู้แล้วก็ต้องวางทั้งหมด ไม่ว่ารู้ด้วยญาณด้วยปัญญา ด้วยสติด้วยสมาธิด้วยฌาน รู้แล้ววางทั้งหมดนะครับ ไม่ยึดได้นะครับ รู้แล้ววางไม่ว่าสภาวธาตุสภาวธรรมสภาวะทุกข์นะครับ รู้แล้ววาง ไม่ว่าอะไรอะไรรู้แล้วก็ต้องวางนะครับ มันต่างกันที่ว่ารู้แล้วยึด หรือว่ารู้แล้ววาง นะครับ ไม่ว่าอาการทางจิตทางใจทางวิญญาณทางมโนเนี่ย